เร็วเข้า เร็ว เรือล่ะ
ไม่ต้องหาแล้ว ที่นี่นะไม่มีทางมีเรือมาถึงได้หรอก
หวนหวนกลับมา
แผนชั่วของพวกแก
หวนหวน
ต้องถูกประกาศให้โลกรู้ ความผิดที่แกทำบนเกาะนี้ ต้องได้รับการลงโทษอย่างสาสมวันวัน วันวัน วันวัน
ฉันจะส่งเธอไปฟ้องนะ
วันวัน
หวนหวน
ขอโทษด้วยนะ นี่
ไอ้บ้า เฮ้ย
<laughs> ใช้ได้นี่ แกนี่ใจถึงจริงวันนี้ฉันจะสนุกกับแกให้เต็มที่ไปเลย พวกนายไม่มีทางออกจากเกาะนี้ได้หรอกขอแค่ไม่มีใครไปจากที่นี่เท่ากับว่าที่นี่ไม่เคยมีความลับ
เพื่อปกปิดคำโกหก พวกคุณต้องโกหกเพื่อปกปิดมัน วัฏจักรต่ำทรามแบบนี้พวกแกฆ่าชีวิตคนบริสุทธิ์ พวกแกต้องถูกสวรรค์ลงโทษ
คนหนึ่งก็ฆ่าสองคนก็ฆ่า นี่ไม่ใช่วัฏจักรแล้ว
ไม่เป็นไรนะ
เอ๊ะ รอผมตรงนี้
น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กระดาษห่อไฟไม่ได้หรอกเราจะไปจากที่นี่ส่วนแกจะอยู่ที่นี่ตลอดไป